โอม เอ อวิชชาทั้งมวล ถูกจับประจานมัดและนี่คือประวัติละนาพี่น้องนางเอ่ยอาจารย์มัน เพราะท่านเป็นแม่ทัพผู้นำกรรมฐานดังไกลไปทั่วทิศลูกศิษย์อาจารย์มี หลวงพ่อชอบหลวงพ่อลาหลวงพ่อชาหลวงพ่อลุยกองกิเลสท่านเดินลุยจนเหลกลานท่านพอลี ลานท่านพอลีตัดกิเลสเด็ดแล้วท่านก็ไม่พออ่อนนะ พอเลนะหลวงปู่ตูนหลวงปู่สามติดตามมาด้วยหลวงปู่สิมหลวงปู่อ่อนก็เอิบอิ่มพระญาณวิสิตคือหลวงปู่สิงห์ ล้วนแต่เป็นศิษย์อาจารย์มันสำเร็จอรหันนา มายิ่งยิ่งทั้งหลวงปู่ขาวอนาลโย สู่โพธิญาณอันร่มเย็น เย็น หลวงปู่กงมา สอนชุ่มละเนอสอนมันพระอาจารย์มันดอกนาพี่น้องนา ได้สอนมา หลวงปู่ตื้อก็นักแน่นนาหลวงปู่เวนก็นักนาอาจารย์ฟันท่านสิงห์ทองนี่ท่านก็มองสอนพร้อมสอนมวลนา สอนอาจารย์คำดีแล้วก็มีหลวงปู่เจียหลวงปู่บัวก็ไม่เบื่อทั้งอาจารย์หลวงปู่จวนนาอาจารย์หลวงปู่จวนนะจะเล่าเรื่องจริงเนอะไม่มีปู่เจิดนา ปู่เจอยาหลวงปู่พางทั้งสองพางนี่ท่านก็สั่ง สอนพาดอาจารย์เขียนหลวงปู่สุวัตก็สอนผิดสอนเพ่ง รวมไปทั้งหลวงตานี่ท่านมหา บัวเองรวมเป็น28องค์แม่ดอกบัว เอ่ย ขอน้อมหัตถ์นมัสการพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตท่านเป็นหน่อเนื้อเชื่อสายพุทโธอาจาริโยล้ำเลิศด้วยญาณทุกคนรู้ถึงซึ่งกิตติศัพท์ท่านเป็นแม่ทัพฝ่ายกรรมมาทานพระอริยะเจ้าบรรลุพรหมจรรย์สะเทือนเลื่อนลั่นถึงเทวาลัยวันตัดนกิเลสสำเร็จเด็ดขาดโลกธาตุสะเทือนเลื่อนไหลที่ทำดอกคำน้ำแพร่เชียงใหม่ กิเลสทลายเหมือนเทียนไฟล้นชัยคมปัญญาตัดหยวกสิ้นใหญ่ไม่เหลืออะไรในต้องดิ้นรนเดินตามเบื้องบทพระทศพล จึงข้ามพ้นถึงฝั่งนิพพานกราบขอขมาขออนุญาตนำประวัติพระอาจารย์มั่นเป็นบทขับรองให้กองกังวานเชิญทุกทุกท่านคอยฟังวาทีท่านถือกำเนิดเกิดบ้านคำบงตำบลโขงเจียมป่าเขียวขจีจังหวัดอุบลราชธานีสีเมืองใหม่ อำเภอตั้ง มา พ่อท่านนั้นหรือก็ชื่อคำดวงคุณแม่จันนั้นเป็นมารดาวันที่20เดือนมกราวันท่านเกิดมาสร้างบารมีปีโพศ2413ได้ฤกษ์ยามตามธรรมวิธีกำเนิดเกิดมาปัญญาเกิดมีพอ15 ปีท่านจึงได้ไป บรรพชาเป็นสามเณรขมักนิขเมนด้วยจิตมุ่งมาอยากศึกษาธรรมะวินัย แววเริ่มใช้ครั้งบรรพชาอยู่2 ปีบิดาขอร้องหยุดเลิกครองในลาสิกขามาช่วยพ่อแม่ปักดำทำนาศึกออกมาช่วยงานที่มี ใจทวินอยู่ทุกคืนวันหลับนี่ก็ฝันทุกวันทุกวีถึงผ้าเหลืองสวยดังมาลีหากโอกาสมีจะบวชคืนมาคิดถึงครั้งคำสั่งของยายได้สั่งเอาไว้ทุกวันที่ว่าต้องบวชนะให้ยายเพราะยายเลี้ยงมายายปรารถนาตั้งเจตจำนง ศึกเนนมาเวลา5 ปีเหมือนชินนาสีคำจนนนส่งหลวงปู่เสาท่านเดินธุดงค์ผ่านบ้านคำบงจังหวัดอุบล เมื่อฟังเทศนี่ก็เริ่มบรรเทา เกิดศรัทธามาอย่างท่วมทนเกิดความเบื่อและเหลือจะทนกะโลกา อันสาทานตัดสินใจว่าไปออกบวชวัดศรีอุบล ถิ่นบัวบานอุปชาอ่อนเป็นพระอาจารย์ให้หลวงปู่มั่นท่านได้บวชมาเมื่อบวชเสร็จนี่ก็ขอเป็นศิษย์หลวงปู่เสาเพื่อไปศึกษาโดยเคร่งครัดวิปัสสนาบริกรรมคาถาว่าพุทโธ ปฏิบัติธรรมกรรมฐานด้วยความขยันไม่มีโยกโย เดินจงกรมภายใต้ร่มโพ ใช้พุทโธเนเป็นเครื่องนำทางได้เกิดมีสุบินนิมิต เห็นด้วยจิตที่ส่องกระจ่างเห็นตัวท่านกำลังเดินทางกลางทุ่งว่างที่วัง เวง ไปเหลือบนิคเมน เห็นต้นไท ติมีใครตัดก็หรือว่าลมเองใหญ่สามคนโอบสูงแค่คืบเองยืนเพ่งเล็งจนเต็มเนื้อกำลังท่านเลยขึ้นยืนบนโคนชาติไม่มีใบหลัดกำลังผุพังคงเป็นชาติสุดท้ายบั้นปลายสุดทางของเรากระมังจึงนิมิตมากำลังยืนคิดพินิจรำพึงในบัดดลหนึ่งพึงแลเห็นมาเทียบโคนชาติให้อาจตมาท่านจึงขี่มาวิ่งมาหลายไม่เจ้ามาพาวิ่งไม่มีเวียนวกเห็นตูปีดกนะเป็นตู้ใบใหญ่ลวดลายสีขาวระวาวระไวตู้ใส่สิ่งใดก็มิได้เปิดดูมองไปข้างหน้าเป็นป่ารกชัดขวากน้ำนะสกัดเลไกลสุดผู้ไปต่อก็มิได้ได้แต่ยืนดูพออีกสักครู่นะจึงรู้สึกตัวเก็บเอานิมิตมาคิดไตรตรองจึงมองเห็นช่องแห่งความดีชั่วมัวลงโคนชาติประมาทเมามัวหลงตนลืมตัวเกิดแก่เจ็บ ตาย ตัวอาชาคือปัญญาญาณจะนำก้าวผ่านภพชาติไปได้ทำให้หลวงปู่สู่อย่างมั่นใจเร่งให้ปฏิบัติวิปัสสนาป่าในนอนดอนในอยู่เที่ยวรุกขโมยอยู่ตามป่าชาหุบเขาฝั่งคงลงคงคาทำสาลิกาไม่เคยหวาดกลัวที่ทำดอกคำนาเป็นถิ่นสำคัญในคืนแสงจันทร์ที่ส่องสลัวกลางป่าอารันก็สั่นระรัวละสว่างไปทั่วพื้นพระสุธาหลวงปู่มันได้ฟันกิเลสพังทลายโดยไม่เป็นท่าจนสมคะเนเหล่าเทวดาเหาะลงมาออกจากวิมานเป็นหมื่นเป็นแสนมากันเป็นสายมากราบมาไหว้พระอรหันต์โลกธาตุสะเทือนเลื่อนลั่นเกิดอรหันต์ขึ้นอีกหนึ่งองค์พระพุทธนี้ที่เจ้าของเราเสด็จ เยี่ยมปู่มั่นหลายท่านหลายองค์สมเป็นบุตรแห่งพุทธพงศ์ที่อยู่ในวงแห่งอริยอาวาส สาธุชนคนดีทั้งหลายเมื่อรู้ความในประวัติตำนานปฏินิปทาของอาจารย์มั่นทุกทุกท่านที่มีศรัทธานี่คือแม่ทัพฝ่ายกรรมมาทานสำเร็จญาณด้วยคมปัญญาท่านเป็นที่รักของยักษ์นาคาและเหล่าเทวาบนชั้นเทวันท่านสั่งสอนคนให้มีความคิดสำเร็จกิจเป็นอรหันต์มีมากมีหมายสุดจะประมาณล้วนเป็นศิษย์ท่านอยู่ทั่วเมืองไทยปีพ.ศ. 2492หลวงปู่จึงกองปล่อยทิ้งถาดกายเข้าสู่นิพพานในวันสุดท้ายเส้นอาลัยวันท่านอำลาอายุหลวงปู่ได้80 ปีที่บวชมานี่56 พรรษาวัดสุทธาวาสตัดขาดสังขาราสู่อนุปาทิเสสะนิพพานปีพ.ศ. 2492หลวงปู่จึงกองปล่อยทิ้งธาตุกายเข้าสู่นิพพานในวันสุดท้ายเสนอาลัยวันท่าน อำลา